ป้าตุ้ยก็ได้พานี่พ่อแม่พี่น้องมาเมืองทุ่งแสงตะวันยามมื้อเช้าแล้วมื้อคืนนั้นมันค่ำมันมืดเห็นบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ต้นข้าวอืม นี่นี่ต้นข้าวพ่อแม่พี่น้อง ต้นข้าวออกรวงออกนั่นแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะ ออกรวงแล้ว เดี๋ยวจักหน่อย เพิ่นก็สิได้เกี่ยวแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ต้นข้าวออกรวง เพิ่นเกี่ยวแล้วป้าตุ้ยกับปีก็สิได้ไปอันขอฟางเพิ่นเอามาอันเฮ็ด มาเฮ็ดอันเฮ็ดฟางนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ โอ้ยมีนกเด้พ่อแม่พี่น้อง แต่มันไกลเนาะนกตัวน้อย ไกลเออป้าตุ้ยป้าตุ้ยกับปีก็ถ่ายบ่ได้ถ่ายให้เห็นบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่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 ก็คือว่า โอ้ยเพิ่นเพิ่นมาจับอยู่เนี่ย กิ่งต้นไม้โอ้ย นกกระจอก นกกระจอกพ่อแม่พี่น้อง อืม นี่นี่โอ้ อันนี้ป้าตุ้ยก็ซูมจนหมดแล้ว ซูมอีกบ่ได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง เออ เกาะอยู่หลายพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เกาะอยู่หลาย เออป้าตุ้ยอยากไปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง